สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว CHANANCHIDA KREETHONG รหัสนิสิต หก เจ็ด ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ สี่ เก้า ลำดับที่ 36 วันนี้จะมาสอนวิธีการเขียนกราฟ Michaelis-Menten equation กรณีที่ไม่มีการยับยั้งและมีการยับยั้ง Diagnosis of Enzyme Inhibition Using Excel Solver ค่ะ โดยก่อนอื่นนะคะ เราจะเข้าไปที่ Microsoft Excel ก่อนค่ะ นี่จะเป็นตารางที่เราสร้างไว้เพื่อการคำนวณนะคะ เราจะมาดูที่ reference ก่อนค่ะ โดยการนำไป search ใน Google นะคะ กด Copy แล้วก็กดวางใน Google ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ จะขึ้นเป็นหน้านี้ค่ะ ให้เรากดไปที่เว็บไซต์ที่ สอง ค่ะ แล้วจะขึ้นเป็นหน้านี้ค่ะ นี่จะเป็นชื่อ title ของเรานะคะ จากนั้นให้เรากด Open พี ดี เอฟ ค่ะ นี่จะเป็น reference ของเราค่ะ มีทั้งหมด ห้า หน้าค่ะ โดยที่เราจะใช้วันนี้นะคะ จะมีโมเดล สอง โมเดลคือ without inhibition แล้วก็ competitive inhibition ค่ะ กลับมาที่ Microsoft Excel นะคะ เราจะเริ่มที่ without inhibition ก่อนค่ะ โดยเราจะหาค่า วี ศูนย์ ที่ได้จากการคำนวณก็คือช่อง ซี ยี่สิบเอ็ด ก่อนนะคะ โดยเราจะใช้สูตรเป็นสูตรนี้ค่ะ สูตรนี้นะคะ แล้วก็กดวางที่ช่อง ซี ยี่สิบเอ็ด ได้เลยค่ะ จากนั้นให้เราถ่ายทอดคำสั่งไปจนถึงช่อง ซี สามสิบแปด ได้เลยค่ะ จะได้ค่าออกมาดังนี้ค่ะ ต่อมาเราจะหาค่าผลต่างยกกำลังสองที่ได้จากการคำนวณตามสมการนี้นะคะ กดวางที่ช่อง จี ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ค่าจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็กดถ่ายทอดคำสั่งจนถึงช่อง จี สามสิบแปด ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะที่ช่อง เอส อี ที่ช่อง จี สามสิบเก้า เราจะหาค่า เอส อี เอส เอส อี ได้จากสมการนี้ค่ะ คือเอาทั้งหมดมารวมกันนะคะ จะได้ค่าออกมาดังนี้ค่ะ แล้วต่อมานะคะ เราจะหาเริ่มทำ curve fitting ค่ะ โดยการใช้ฟังก์ชัน solver ให้เรากดไปที่ data นะคะ แล้วก็กด solver ค่ะ จากนั้นให้เราเลือกตรงนี้เป็นช่อง จี สามสิบเก้า ค่ะ แล้วก็กดเช็คตรงนี้เป็นช่อง บี สิบหก แล้วก็ สิบเจ็ด นะคะ เปลี่ยนเป็น จี อาร์ จี non-linear แล้วก็กด solve ได้เลยค่ะ จากนั้นกดโอเคค่ะ แล้วเราจะได้แบบนี้ออกมานะคะ จากนั้นเราจะมาเริ่มทำกราฟกันค่ะ โดยจะให้แกน S X เป็นความเข้มข้นของ substrate แล้วก็แกน Y คืออัตราเร็วของปฏิกิริยาที่ได้จากการทดลองค่ะ ให้เราคุม เอ ยี่สิบเอ็ด ถึง เอ ยี่สิบเก้า แล้วก็ บี ยี่สิบเอ็ด ถึง บี ยี่สิบเก้า ค่ะ จากนั้นกด insert แล้วก็กดเพิ่มกราฟตรงนี้ได้เลยค่ะ เราจะมาเปลี่ยนชื่อกราฟก่อนนะคะ กราฟของเราจะชื่อว่า Model หนึ่ง without inhibition ค่ะ จากนั้นค่ะ เราจะเพิ่มตรงนี้เป็น exit title แกน y เราจะให้เป็นค่า v ศูนย์ ตรงนี้นะคะ คือค่าที่ได้จากค่าอัตราของปฏิกิริยาที่ได้จากการคำนวณค่ะ แล้วก็จากการทดลองค่ะ ส่วนแกน x นะคะ เราจะให้เป็นความเข้มข้นของ substrate เท่านั้นค่ะ ได้มาเป็นดังนี้ให้เราเปลี่ยนจุดตรงนี้นะคะ ข้อมูลแรก Legend Series หนึ่ง ให้เราเปลี่ยนเป็นวงกลมสีแดงกวง กดตรงนี้ค่ะ แล้วก็กด กดจุดนี้นะคะ แล้วก็กด marker เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น no fill ค่ะ แล้วก็กด border เป็นสีแดง ได้ออกมาเป็นลักษณะนี้ค่ะ กด show the legend นี้นะคะ ซีรีส์แรกนะคะ เราจะให้เป็นชื่อว่า without inhibition ค่ะ Without in และจากนั้นเราจะกด add ข้อมูลตรงนี้ค่ะ ซีรีส์ที่สองนะคะ เราจะตั้งชื่อว่า U I Model Fit หนึ่ง Model Fit เฉยๆค่ะ ให้แกน x เป็นความเข้มข้นของ substrate เอ ยี่สิบเอ็ด ถึง เอ ยี่สิบเก้า ค่ะ แล้วก็แกน y เป็นค่าอัตราเร็วก็คือ วี ศูนย์ ตรงนี้นะคะ ที่ได้จากการคำนวณค่ะ คือช่อง ซี ยี่สิบเอ็ด ถึงช่อง ซี ยี่สิบเก้า จากนั้นกดโอเค แล้วก็กดตรงนี้ค่ะ จะได้เป็นออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ให้เราเปลี่ยนจุดวงกลมสีส้มนี้ให้เป็นเส้นประสีชมพูค่ะ เปลี่ยน solid line นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีชมพู จากนั้นกดเป็นเส้นประค่ะ แล้วก็ลดขนาดลงเหลือสักหนึ่ง พี ที เอา marker ออกนะคะ โดยกด no fill แล้วก็กด no line ตรงนี้ค่ะ จะได้ออกมาเป็นลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นจะเพิ่มข้อมูลอีกนะคะ อีกสองข้อมูล ข้อมูลแรก กด add ตรงนี้นะคะ เป็นชื่อว่า with inhibitor เอ ที แล้วก็แกน x เราจะให้เป็นความเข้มข้นของ substrate เอ สามสิบเอ็ด ถึง เอ สามสิบแปด แล้วก็แกน y เราจะให้เป็นค่าที่ได้จากการทดลองค่ะ จากนั้นกดโอเคค่ะ แล้วเราให้เราเปลี่ยนตรงนี้นะคะ เป็นจุดกระจายสี่เหลี่ยม สีฟ้าค่ะ กดนี้เป็น no fill ค่ะ แล้วก็เปลี่ยน border เป็นสีฟ้า แล้วก็ marker option ให้เป็นสี่เหลี่ยมค่ะ กด build in แล้วก็กดสี่เหลี่ยม กราฟที่ได้จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นให้เรากด add ข้อมูลสุดท้ายนะคะ กด select data ค่ะ แล้วก็ add จากนั้นตั้งชื่อซีรีส์ตรงนี้เป็น W W I model fit แล้วก็หนึ่งวันนี้ค่ะ แล้วก็เลือกแกน x เป็นความเข้มข้นของ substrate แล้วก็แกน y เป็นค่าอัตราเร็วที่ได้จากการคำนวณคือ v ศูนย์ตรงนี้ค่ะ C สามสิบเอ็ดถึง C สามสิบแปด จากนั้นกดโอเคค่ะ แล้วก็กดโอเค จะได้เป็นจุดสีฟ้าตรงนี้นะคะ ให้เราเปลี่ยนเป็น solid line ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเขียว จากนั้นให้เรากดเป็น dash ค่ะเป็นเส้นปะค่ะ เอ้ย เส้นตรง แล้วก็เอา marker ออกนะคะ ตรงนี้ กด no fill แล้วก็ no line ค่ะ marker ลดขนาดเส้นลงนะคะ เหลือสักหนึ่งกราฟที่ได้จะออกมาเป็นลักษณะนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ โมเดลแรก จากนั้นเราจะไปทำโมเดลที่สองกันค่ะ โดยเราจะเริ่มจากการหาค่า ตรงนี้นะคะ ช่อง เค ยี่สิบเอ็ด ค่ะ เราจะพิมพ์เพื่อหาค่า วี ศูนย์ ค่ะ ตามสมการนี้แล้วก็กด enter ค่ะ จากนั้นให้เราถ่ายทอดคำสั่งไปจนถึง เค สามสิบแปด ได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เราจะหาค่าผลต่างยกกำลังสองของค่าที่ได้จากการทดลองและค่าที่ได้จากการคำนวณตามสมการด้านล่างนี้ค่ะ กดวางที่ช่อง โอ ยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็ถ่ายทอดคำสั่งจนถึง โอ สามสิบแปด ได้เลยค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะหาค่า เอส เอส อี ได้จากสมการนี้ค่ะกด enter นะคะ ที่ช่อง โอ สามสิบเก้า จากนั้นเราจะมาทำ curve fitting ค่ะ โดยกดไปที่ data ค่ะ แล้วก็กด solver นะคะ จากนั้นให้เราเปลี่ยน จี สามสิบเก้า เป็น โอ สามสิบเก้า ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นช่องนี้ค่ะ เจ สิบหกถึงสิบแปด เปลี่ยนเป็น จี อาร์ จี non-linear แล้วก็กด solve แล้วก็กดโอเคได้เลยค่ะค่าที่ได้นะคะจะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราจะมาสร้างกราฟค่ะ โดยเราจะเอาจากกราฟเดิมมาก่อนนะคะ ค่าจะคล้ายๆกันเลยค่ะ ให้เรากดตรงนี้นะคะ แล้วก็กดสร้างกราฟค่ะ insert กดชาร์ตแล้วก็กดกราฟตรงนี้ค่ะ จากนั้นค่ะให้เราเปลี่ยนตรงนี้นะคะ เป็นจุดกลวงสีแดงค่ะ กด format data แล้วก็กดตรงนี้นะคะ ให้เอาเป็น marker เป็น no fill แล้วก็เป็นสีแดงค่ะ จะได้ออกมาลักษณะนี้ค่ะ แล้วให้เราเปลี่ยนชื่อโมเดลนะคะ เป็นโมเดลสอง competitive ข้อมูลแรกนะคะ จะชื่อ จะชื่อว่า without inhibitor ค่ะ เราจะเปลี่ยนโดยกดตรงนี้นะคะ แล้วก็กด edit เป็น without inhibitor แล้วเราจะ add ข้อมูลเข้าไปค่ะ โดยให้แกน x เป็นความเข้มข้นของ substrate ช่อง i ยี่สิบเอ็ด ถึง i ยี่สิบเก้า แล้วก็แกน y เป็นช่อง k ยี่สิบเอ็ด ถึง k ยี่สิบเก้า ค่ะ ซีรีส์นี้นะคะจะชื่อว่า ซี ไอ ซี ไอ Model Fit แล้วก็กดโอเคค่ะ จากนั้น เราจะเปลี่ยนจุดตรงนี้นะคะ ให้เป็นเส้นประสีชมพูค่ะ กด solid line แล้วก็กดสีชมพู จากนั้นลดขนาดลงค่ะ เหลือสักหนึ่ง แล้วก็กดเปลี่ยน dot type เป็นเส้นประ เอา marker ออกโดยการกด no fill นะคะ แล้วก็กด no border จะได้เป็นลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นเราจะเพิ่มข้อมูลเข้าไปอีกค่ะ คือให้เรากด select data เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็กด add ข้อมูล ซีรีส์นี้จะชื่อว่า with inhibitor inhibitor แกน x เราจะให้เป็นความเข้มข้นของ substrate ที่ช่อง i สามสิบเอ็ด ถึง i สามสิบแปด ค่ะ แล้วก็แกน y เราจะให้เป็นช่อง j สามสิบเอ็ด ถึง j สามสิบแปด แล้วก็กดโอเคค่ะ เปลี่ยนจุดวงกลมสีเขียวนะคะ ให้เป็น จุดกระจายสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินค่ะ กดเป็น no fill นะคะ แล้วเราก็จะเปลี่ยนนี่เป็นสีน้ำเงิน จะได้ออกมาเป็นลักษณะนี้ค่ะ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ กด fill in ค่ะ แล้วก็กดเปลี่ยนเป็นรูปสี่เหลี่ยม จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วข้อมูลสุดท้ายนะคะคือ เอ่อ model fit one ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้ก่อน ให้เรากด add ข้อมูลนะคะ แล้วก็กดนี่เป็น model fit one Oh my god C I model fit แล้วก็ให้แกน x เป็นความเข้มข้นของ substrate I ยี่สิบเอ็ด I สามสิบเอ็ด ถึง I สามสิบแปด แล้วก็ y คือค่าที่ได้จากการคำนวณค่ะ K สามสิบเอ็ด ถึง K สามสิบแปด จากนั้นกดโอเคค่ะ แล้วก็กดโอเคตรงนี้ จะได้เป็นลักษณะนี้ค่ะ ให้เราเปลี่ยนจุดสีน้ำเงินนี้นะคะ ให้เป็นเส้นสีเขียวค่ะ แล้วก็ลดขนาดลงนะคะเหลือสักหนึ่งแล้วก็เอา marker ออกค่ะ กด no fill ตรงนี้ค่ะ แล้วก็กด no line แล้วเราจะมาเปลี่ยนตรงนี้นะคะ exit title ค่ะ อันแรกเราจะให้เป็นแกน y ที่เราให้นะคะ จะเป็นค่า v ศูนย์คืออัตราเร็ว ตรงนี้ค่ะ แล้วก็แกน x ค่ะ เราจะให้เป็นค่าความเข้มข้นของ substrate ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ โมเดลสองคือ competitive inhibition กราฟที่เราสร้างค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ